สวัสดีค่ะ อาย วราไพลินนะคะ วันนี้นะคะ อายมาฟอกสีฟันที่ COSDENT by SLC Clinic ค่ะ ระหว่างทำก็รู้สึกสบายๆ เพลินๆ ไม่มีอะไร แล้วก็แอบหลับด้วย <laughs> ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ ที่อายได้มาทำ ครั้งที่แล้วเนี่ย อายจำได้ว่ามันค่อนข้างเสียวฟันนิดนึง แต่ว่าครั้งเนี้ยแทบจะไม่รู้สึกเลยนะคะ สงสัยแบบว่าอาจจะเพราะว่าทำบ่อยขึ้นแล้วมันก็จะดีขึ้นค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะฟันก็ขาวขึ้น ก็รู้สึกประทับใจแล้วก็มั่นใจที่จะยิ้มแล้วก็ที่จะพูดมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ ไอเชื่อว่าหลายๆคนที่ชอบดื่มชากาแฟนะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องเอ่อสีฟันที่แบบไม่ได้สดใสไม่อะไรอย่างเงี้ย ไอก็อยากจะเชิญชวนให้มาทำนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้เสียเวลาอะไร แล้วก็เพิ่มความมั่นใจนะคะ รู้สึกว่ามันก็คุ้มค่าดีนะคะ กล้าที่จะยิ้มแบบสดใสนะคะ